สวัสดีครับ ผมแอรอนจากร้านรองเท้าวิ่ง Run to Go อุดรธานีนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูตัวรองเท้ามหาชนของ Hoka นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดของเขานะครับ ตัวนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีมากเลยทั้งความใส่สบาย นุ่มน้ำหนักเบาก็จะพาคุณวิ่งไปได้เรื่อยๆ จนจบ full marathon ได้อย่างหายห่วงเลยนะครับสำหรับเจ้า Clifton 7 ตัวนี้ที่อยู่ในมือผมนะครับสำหรับเจ้ารุ่น 7 เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวเก่ายังไงมารับชมกันได้เลยครับ
This is the Clifton 7, your ultra comfortable go to daily runner.
โดยเราจะเริ่มกันที่สเปคของผู้ชายก่อนนะครับ stack height หรือความสูงของโฟมส้นเท้าเขาจะอยู่ที่ 29มิลลิเมตรส่วนบริเวณหน้าเท้าจะอยู่ที่ 24มิลลิเมตร Clifton ของ Hoka เขาจะ drop 5มิลลิเมตรนะครับ โดยน้ำหนักที่ไซส์ 9 US ของผู้ชายจะหนักที่ 247 กรัมนะครับ ส่วนของผู้หญิงนะครับ ตรงส้นเท้าเขานะครับจะสูง 27 มิลนะครับ ส่วนข้างหน้าเขาจะสูงที่ 22 มิลนะครับ drop 5 เหมือนกันนะครับ ส่วนน้ำหนักของเจ้าตัวผู้หญิงนะครับ 8 US จะน้ำหนักอยู่ที่ 215 กรัมครับ หลังจากทราบสเปคคร่าวๆของ Clifton 7 กันไปแล้วทีนี้เราก็มาดูวัสดุนะครับ Clifton 7 จะเปลี่ยนแปลงอะไรจากรุ่นก่อนยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มจากผ้า upper กันก่อนนะครับ เขาจะใช้วัสดุที่เรียกว่า Open Engineer Sandwich Mesh โดยเจ้าวัสดุตัวนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้ใช้ ผ้าเป็น 2 ชั้นนะครับ มาประกบกันนะครับ เพื่อให้มันมีความแข็งแรงนะครับ โดยที่ถ้าสังเกตเนี่ยผมบีบปุ๊บมันจะไม่ยุบเลยมันจะคืนตัวอย่างนี้ ก็จะทำให้การสวมใส่เจ้าตัว Clifton 7นะครับเกิดความสบายนะครับ ไม่มีการบีบตรงบริเวณหลังเท้านะครับ แล้วก็เรามาดูตรงตัว heel pull tab ด้านหลังนะครับ ก็เขาจะเอาตัวหูหิ้วตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ เขาก็จะดีไซน์ออกมาให้ดูหน้าตาโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ ช่วยลดการเสียดสีนะครับตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายนะครับรวมไปถึงการสวมใส่ที่ง่ายดายขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณลิ้นรองเท้าของเขานะครับ ก็จะเย็บติดมากับตรงพื้นด้านล่างเลยนะครับ เพื่อป้องกันการแกว่งของลิ้นรองเท้านะครับ เพื่อช่วยให้การกระชับมั่นคง ต่อมาตรง midsole ของเขานะครับ ก็ยังคงใช้ full compression นะครับ EVA foam เช่นเคยนะครับเหมือน Clifton รุ่นก่อน ซึ่งเจ้าตัวโฟม EVA ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ที่สร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่ Clifton รุ่นแรก ๆ อยู่แล้วนะครับ ก็จะให้ความเบานุ่มสบายนะครับตอบสนองดี ซึ่งหลายๆ คนเนี่ยที่เคยสวมใส่หรือเป็นเจ้าของ Clifton มาก่อนเนี่ยจะติดใจกับโฟม EVA ตัวนี้มาก ต่อไปเรามาดูพื้นด้านล่างครับหรือเอาโซของเขากันบ้างนะครับ ก็คือด้วยทรงของเขาเนี่ยจะใช้เป็นทรง Early Stage Meta Rocker นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจาก Meta Rocker ของ Carbon X ตรงที่ว่า Clifton 7 เนี่ยมันจะเชิดน้อยกว่า Carbon X ทำให้การวิ่งของผู้สวมใส่เนี่ยลงน้ำหนักได้เต็มเท้า สบายเท้ากว่า ส่วนบริเวณพื้น outsole ของเขานะครับก็จะใช้เป็นแผ่นยางคาร์บอนบางส่วนนะครับก็คือการดีไซน์ทุกอย่างเหมือน Clifton 6 ทุกประการ สาเหตุที่เขาวางเฉพาะจุดตรงบริเวณที่มันสัมผัสพื้นมากๆเนื่องจากเขาต้องการลดน้ำหนักให้เบาลงนะครับแต่ก็ยังคงความคงทนตามสไตล์ของ Clifton เช่นเคย และที่สำคัญเนี่ยรองเท้า Clifton ทุกรุ่นเลยนะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยตรงฐานเขาตรงนี้เขาจะกว้าง ก็จะช่วยให้การลงน้ำหนักของเท้าเราเนี่ยเต็มมากขึ้น สบายเท้ามากขึ้น และก็ทำให้การวิ่งของคุณมั่นคงขึ้น ทีเนี้ยหลายคนก็จะเกิดคำถามว่า Clifton 7 ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็คือ Clifton 7 ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะวาไรตี้สุดๆ ก็จะเหมาะกับนักวิ่งที่มือใหม่ที่กำลังมองหารองเท้าที่support ดีน้ำหนักเบาสบายเท้านะครับ ไปจนถึงคนที่วิ่งประจำวันออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นรองเท้า Daily Training ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยครับสำหรับระยะการวิ่งของ Clifton 7 ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าไปได้ทุกระยะจริงๆ ตั้งแต่มือใหม่นะครับ fun run หรือหากคุณกำลังมองหารองเท้าที่จะจบมาราธอนสักคู่หนึ่ง Clifton 7 เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะความเบาความสบายของโฟมตัวนี้เนี่ยมันจะพาคุณวิ่งไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบว่าต้องวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันจะพาคุณจบได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับและอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับ Clifton 7 ตัวนี้นะครับก็จะมีรุ่นหน้ากว้างรองรับ 2E สวมใส่สบายนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเท้ากว้าง Clifton 7 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับและหมดห่วงสำหรับคนที่มีหน้าเท้ากว้าง ก็คือโดยส่วนตัวผมนะผมมองว่าเจ้า Hoka Clifton 7 ตัวเนี้ยเป็นรองเท้าที่ใส่ซ้อมวิ่งประจำวันที่ดีมากๆเลยด้วยพื้นทรง Early Stage Meta Rocker นะครับช่วยให้คุณลงแบบน้ำหนักได้เต็มเท้าได้อย่างสบายใจทำให้การซ้อมวิ่งประจำวันของคุณนะครับเป็นไปได้อย่างราบรื่นสบายหายห่วงครับสำหรับใครที่สนใจ Clifton 7 นะครับทาง Run to Go ก็จะได้สีของผู้ชายมาทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ โดยผมจะเริ่มจากสีที่เป็นตัวหน้ากว้างของเขาก่อนนะครับ ก็จะเป็นสีตัวนี้นะครับ สีออกน้ำเงินเขียวนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ แล้วก็จะมีสีดำพื้นขาวนะครับ ตามนี้นะครับก็จะดูคลาสสิกคลาสสิกดีนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นหน้าปกตินะครับ ก็จะออกม่วงเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็สวยสะดุดตาไม่แพ้กันนะครับ ส่วนสีของผู้หญิงก็จะเป็นขวามือของคุณผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นสีนี่นะครับ ก็จะออกม่วงๆนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะสีคล้าย Clifton Edge นะครับ หรือผมจะเรียกว่าสี Dunkin' Donut นะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับก็สำหรับพี่ๆนักวิ่งคนไหนนะครับ สนใจเจ้าตัว Clifton 7 นะครับ ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ 4,990 บาท เท่านั้นนะครับ ใครสนใจยังไงก็สามารถทักเข้ามานะครับ สอบถามพูดคุยกับเราได้นะครับ ก็จะมีแอดมินทีมงานคอยตอบคุณ แล้วก็มีข่าวดีสำหรับทุกคนนะครับ ตอนนี้Run to Go อุดรธานีของเราก็จะมีเว็บไซต์นะครับ ให้พี่ๆนักวิ่งก็เข้าไปเลือกช็อปสินค้าได้อย่างจุใจเลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Run to Go ด้วยนะครับ และก็สามารถติดตามข่าวสารหรือรองเท้าใหม่ๆ ได้ที่ Facebook Run to Go Thailand นะครับ หรือถ้าใครกำลังรับชมผ่านทาง YouTube ก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมแอรอนนะครับ Run to Go อุดรธานีนะครับ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ